ไอเทมสุดฮิตของนักเรียนชายยุค เก้าสิบ สุดยอดความเก๋าที่เก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อ รองเท้าที่วัยจ๊าบทุกคนต้องใส่ nanyang รู้กันหรือเปล่าครับว่ารองเท้านันยางนั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไง วันนี้เพลินดีมีตำนานจะพาทุกท่านไปหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเลยต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเพลินดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ของเรากันด้วยนะครับ ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ หก ราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ นายซูถิงฟาง หรือคุณวิชัยซอโสธิกุลครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาอายุได้เพียง สิบห้า ปี เขาได้ล่องเรือสำเภาพร้อมบิดา แบกเสื่อผืนหมอนใบ จากมณฑลฮกเกี้ยนประเทศจีนมายังแผ่นดินสยาม โดยอาชีพแรกของเขาเมื่อถึงแผ่นดินสยามก็คือ การขายเหล็กในโรงงานของคุณอา และจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้สะสมประสบการณ์จนได้เป็นถึงหลงจู้ในโรงไม้จินเสง หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือได้เป็นผู้จัดการนั่นเองครับ จนเมื่อเวลาผ่านไปคุณวิชัยก็ได้พบรักกับสาวไทยเชื้อสายจีน ที่เป็นคนอยุธยา ชื่อบุญสมบุญยนิต จนสุดท้ายก็ได้แต่งงานและมีทายาทสืบสกุล รวมทั้งสิ้น เก้า คนเลยทีเดียว จากนั้นในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คุณวิชัยได้ตัดสินใจด้วยความมุ่งมั่น ที่จะผันตัวเองขึ้นมาเป็นเถ้าแก่ บุกเบิกธุรกิจของตัวเอง ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่าฮั่วเซ่งจันทร์จำกัด ดำเนินธุรกิจซื้อมาขายไป นับเป็นจุดเริ่มต้นธุรกิจของตระกูลซอโสธิกุล แต่ทว่าการดำเนินธุรกิจในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ นอกจากเศรษฐกิจที่ซบเซาแล้ว ยังต้องหนีการทิ้งระเบิดในพระนครอยู่ตลอดเวลาอีกต่างหาก เรียกได้ว่าสาหัสกันเลยทีเดียวครับ แต่เมื่อสงครามยุติ ธุรกิจของคุณวิชัยก็เริ่มกลับมามั่นคง และขยายตัว ตั้งเป็นบริษัทวัฒนศิลป์พาณิชย์จำกัดขึ้นอีกหนึ่งบริษัท เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และก็ได้มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ นำเข้าส่งออกสินค้าหลากหลายชนิด รวมไปถึงการติดต่อทำธุรกิจกับชาวสิงคโปร์ เพื่อนำเข้ารองเท้าผ้าใบจากประเทศสิงคโปร์ ยี่ห้อหนำเอี้ยะ ที่แปลว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นผ้าใบสีน้ำตาล ผืนยางสีน้ำตาล บรรจุในถุงกระดาษสีน้ำตาล นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ในราคาคู่ละ สิบสอง บาท ธุรกิจรองเท้าหนำเอี้ยะ ในช่วง สอง ปีแรกเรียกได้ว่าขาดทุนเลยนะครับ แต่ด้วยคุณภาพที่คุณวิชัยเล็งเห็น ทำให้เขาเนี่ยไม่หยุดที่จะไปต่อ จนภายหลังเนี่ยก็เริ่มได้ผลตอบรับที่ดีขึ้น หลายคนเนี่ยต่างติดใจในคุณภาพ จนมีคนกล่าวติดตลกว่า ใส่เดินทำงานข้ามภูเขาไปกลับได้สบาย ส่วนรองเท้ายี่ห้ออื่น ขาไปเนี่ยใส่หนึ่งคู่ พังพอดี ต้องเตรียมไปอีกหนึ่งคู่เพื่อใส่กลับครับ และหลังจากนั้นเมื่อรองเท้าหนำเอี๊ยะเป็นที่นิยม ทางบริษัทก็ลดการนำเข้าสินค้าประเภทอื่น เน้นการขายรองเท้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และก็ได้เปลี่ยนการออกเสียงยี่ห้อให้เป็นสากลมากยิ่งขึ้น จากหนำเอี๊ยะภาษาจีนแต้จิ๋วมาเป็น nanyang ซึ่งเป็นภาษาจีนกลาง แต่เพื่อให้ติดปากคนไทยมากยิ่งขึ้น จึงเรียกมันว่า nanyang และก็ได้มีการจดทะเบียนการค้าในชื่อว่า nanyang ตราช้างดาว เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองก่อนที่ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ตำนานรองเท้าผ้าใบ nanyang ในประเทศไทย จึงได้กำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อทางคุณวิชัยเห็นว่าเมืองไทยของเราเนี่ยมีวัตถุดิบที่สำคัญอย่างยางพาราที่มีคุณภาพมากๆ คุณวิชัยก็เลยทำการเจรจาขอนำแบรนด์และแบบรองเท้าผ้าใบ nanyang หรือหนันหยาง มาผลิตในประเทศไทยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ รองเท้านันยางถือว่าเป็นรองเท้าที่มีคุณภาพดี ทนทาน และราคาประหยัดในยุคนั้น ซึ่งนี่เองทำให้นันยางกลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว ในกลุ่มคนที่ต้องเดินเยอะๆ และคนที่ต้องเดินเป็นระยะทางไกล และนอกจากรองเท้าผ้าใบแล้ว นันยางก็ยังมีสินค้าร่วมแบรนด์ที่คนไทยเนี่ยเรียกติดปากว่ารองเท้าแตะช้างดาวด้วยครับ สาเหตุที่เรียกเช่นนี้ก็เพราะว่าคนไทยในยุคนั้นเนี่ยมักจะเรียกสินค้าตามโลโก้มากกว่าชื่อแบรนด์นั่นเอง และรองเท้าแตะนันยางที่มีโลโก้เป็นรูปช้างอยู่คู่กับดาว ก็เลยถูกเรียกรองเท้าแตะช้างดาวเรื่อยมานั่นเองครับ
แล้วนันยางกลายมาเป็นรองเท้านักเรียนได้ไงอ่ะ เฮ้ย รู้ป่ะ
ผมขอเล่าเพิ่มเติมถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ที่เกิดในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยแล้วกันนะครับ ถ้ารองเท้ารุ่นระดับตำนานของโลกอย่าง Adidas Stan Smith มาจากรองเท้าเทนนิส หรือ Converse Chuck Taylor มาจากรองเท้าบาสเกตบอล นันยาง สองศูนย์ห้า เอส ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามาจากรองเท้าแบดมินตันครับ แล้วทำไมถึงเป็นแบดมินตันล่ะ โดยเรื่องราวนี้ก็มาจากที่คุณเพียรศักดิ์ซอโสธิกุล ทายาทรุ่นที่สองเนี่ยเขาเป็นผู้ที่ชื่นชอบกีฬาแบดมินตันมาก จนได้รับตำแหน่งนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยเลยทีเดียวจากนั้นเขาก็เลยทำการปรับนันยางให้เป็นรองเท้าที่เหมาะกับการใส่เล่นแบดมินตัน โดยการเปลี่ยนรูปทรงและเปลี่ยนพื้นรองเท้าให้เป็นสีเขียว ซึ่งไอ้พื้นสีเขียวนี่แหละครับ ที่มันได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งตำนานของรองเท้าผ้าใบนันยางจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหลังจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงที่รองเท้าผ้าใบจากโลกตะวันตก เริ่มเข้ามาทำการตลาดในเมืองไทย และผู้คนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่ารองเท้ามันไม่ใช่แค่รองเท้าอีกต่อไปและรองเท้าแต่ละคู่ก็มีหน้าที่เฉพาะของมัน ไม่สามารถใส่คู่เดียวและทำทุกอย่างได้อีกต่อไปแล้ว นันยางก็เลยต้องหาฐานที่มั่นคงให้กับตัวเองอีกครั้ง จนสุดท้ายแล้วในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นันยางได้เล็งเห็นตลาดใหม่ที่น่าสนใจ เป็นกลุ่มที่มีจำนวนคงที่ในทุกๆปี และมีจำนวนมากถึงหนึ่งในสี่ของประเทศ แถมคนกลุ่มนี้ก็ต้องการใส่รองเท้าที่แข็งแรง ทนทาน รวมไปถึงรองเท้าที่มีหน้าตาเหมือนกันซึ่งคนกลุ่มนี้ก็คือนักเรียนนั่นเองครับ ถึงแม้หลังจากนั้นนันยางจะเน้นทำตลาดรองเท้านักเรียน แต่ด้วยคุณภาพก็ทำให้นันยางเนี่ยได้รับความนิยมหลากหลายวงการครับ อย่างเช่นที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือตะกร้อ นันยางได้กลายเป็นรองเท้าตะกร้อที่ใส่กันทั้งนักเตะตะกร้อสมัครเล่น ไปจนถึงนักตะกร้อทีมชาติไทย ลามไปจนถึงทีมชาติเพื่อนบ้าน อย่างเมียนมา อินโดนีเซีย จีน ลาว กัมพูชา เวียดนาม บังกลาเทศ และปากีสถานอีกด้วยครับ ส่วนวงการวัยรุ่นกางเกงขาสั้น ก็ได้มีการดีไซน์การใส่ให้เป็นแฟชั่นวัยโจที่พากันโก้ไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วครับ
นี่คือเด็กชายตึง เด็กที่วัยรุ่นไทยควรขอบคุณ เพราะเขาคือผู้สร้างตำนานล้ำสมัย สิ่งที่ยิ่งใหญ่มักเกิดจากเรื่องบังเอิญเล็กๆเสมอ
สุดท้ายแล้วรองเท้านันยางในความทรงจำของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่รองเท้านะครับ มันรวบรวมเรื่องราวต่างๆไว้เยอะแยะมากมาย ทั้งความสนุก ความทรงจำดีๆ เพื่อน ความรัก และเรื่องราวอื่นๆที่เกิดขึ้นในยุคนั้น ซึ่งเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้อยู่ ถ้าคุณเนี่ยมีเรื่องราวความประทับใจดีๆเกี่ยวกับรองเท้านันยาง ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เราทำตำนานเรื่องไหนให้ชม ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เช่นเดียวกันครับ ก่อนจะลากันไปในวันนี้ต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเพลินดี และถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ก่อนใครในโลกกันด้วยครับ สำหรับวันนี้เพลินดีขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ